สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้มาพบกัน ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็สิมาสรุปเลขบนให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งแล้วเนาะก่อนเลยอ่าสำหรับชุดสรุปบนเดี๋ยวสรุปล่างก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ อ่าเฮา มาสรุปเลขบนก่อนอ่าก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเฮาก็สิมาเบิ่งชุดสรุปสำหรับ สำหรับหลักสิบและหลักหน่วยก็เขียนเอาไว้แล้วสำหรับนี่ครับเขียนเอาไว้แล้ว มาเบิ่งอีกเทียนึงสำหรับนี่ครับ หลักสิบบนที่ชนได้ก็คือ อ่าสองสามสี่ห้า เลขห้าก็ชนสามสูตรนี่ครับ เลขสามชนสี่สูตรเลข เลขสามนี่สีส้นไหล หลายกว่าทุกสูตรเลยนะครับ เลขสามนี่ ชนทั้งสี่สูตรเลย เลขสี่ก็เลขห้า ชนอย่างละสามสูตรแล้วก็เลขสอง ก็ชนสามสูตรด้วยกันนะครับนี่ชนหลาย กว่าหมู่ ก็คือเลขสาม ครับ เลขสามนี่สิชนหลายกว่าทุกสูตรนอกนั้นก็สองชนสามสูตรสี่สามสูตรห้าสามสูตร ตอนแรกผมก็ยังบ่ได้อ่า สนใจเลขห้าปานใดนะครับเพราะว่าผมไปเบิ่ง เลขเด่นอ่ะเลขเด่นแล้วเขาก็มี เด่น ความน่าจะเป็น สามสี่ห้าที่เขาชน สูตร ได้จับ สามสี่ห้าก่อนสี่ เด่นไว้ก่อนนี่ชุดนี้ชุดแรก สามสี่ห้า เพราะฉะนั้นแล้วเลขเด่นหลักสิบ บนอ่ะก็คือ ผมจับเด่นไว้แล้วนี่ครับชนที่สามสี่ห้าผมเอา ชุดนี่แหละมาผมไม่ได้เขียนลงบัตรเจ็บสินี่ สามสี่ห้านี่สามสี่ห้าแล้วก็ เด่นชุดสองก็ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่ครับชุดที่สองให้เด่นติดทั้งหมดนี้ก็คือเจ็ดแปดเก้าศูนย์ นี่ครับศูนย์ก็ชนสามสูตร ก็เจ็ดผมก็ชอบเป็นส่วนตัวนะ นี่ สูตรนี้ถ้าเลขแปดไม่มาหรือเลขเก้าไม่มาเลขเจ็ดอาจจะมาก็ได้เนี่ยก็เลยให้ติด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ไว้ก่อนนะนี่ครับ ตามนี้นะแล้วแล้วก็ หลักหน่วย หลักหน่วยชนสี่สุด ชนเจ็ด แปดเก้านี่ครับชนเจ็ดแปดเก้า ผมก็เลยเลี่ยงเลี่ยงเอาอ่าที่ ลัก อ่าเลขหน่อยก่อนนะครับ เลี่ยงไปเจ็ดแปดเก้าเนาะที่จริงกับแปดเก้าเจ็ดครับเพราะว่าส่วนในเลขเจ็ดก็ที่อยู่ฝั่งนี้เนาะ ก็เลี่ยงตามนี้เลย เอฟ ซี อ่านี่แต่ว่าผมวงกลมท่าสีไว้ให้อยู่นี่ ตัวเน้นเนาะ ตัวนี้ให้ติดแปดกับเก้าไว้ก่อนอ่าติดแปดกับเก้าไว้ก่อนอ่า ว่าเลขเด่นเนาะเลขเด่นมาก อยู่ที่ แปดกับเก้าเด่นมาก แล้วผมจะเขียนจุดก่อนเอาละ เอฟ ซี เขียนจุดเด่น ก็จะได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่า หลักหน่วยได้สามตัวนะละ หน่วยได้สามตัว สองเจ็ดสองแปดสองเก้า สองเจ็ด สองแปดแล้วก็ สองเก้า แล้วก็ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า อ่า แบบนี้เลย เอฟ ซี ก็จะได้ทั้งหมด สิบสองชุด สี่สามสิบสองได้สิบสองชุดอ่า ได้สิบสองชุดทีนี้เลขวิ่ง ได้หลักร้อยนะครับ เลขวิ่งเข้าได้สี่หกเก้านะครับ สูตรที่ได้เลขสี่นี่ผ่านเข้ามาจังหวัดที่แล้ว เอฟ ซี นี่ ผ่านเข้ามาจังหวัดที่แล้วแล้วก็มาชนเด่น ชนเด่น อยากเปิดเด่นเด่นเอาให้ครบเลย เด่นชุดแรก เอฟ ซี อ่าชนเด่นชุดแรกนี่ผมให้ติด สามสี่ห้าไว้ก่อนเพราะว่าสูตรนี้เขาชอบมาหลักสิบ ถ้าเกิดเขามาหลักสิบเขาก็ชนที่หลักสิบของเราสามสี่ห้า อ่าชนหลักสิบของเรา นี่ ทั้งสามสี่ห้าเลยสามสี่และห้า นี่ครับ ผมไม่มั่นใจว่าตัวไหนจะมานะครับแต่เราก็ดูเด่นดูนี่ สี่ สี่กับห้าชนสามสูตรเลขสามชนสองสูตร ก็ เด่นสุดก็น่าจะอยู่ที่ สี่นะเนาะ สี่กับสามอ๋อสี่กับห้าอ่ะ นี่หลักสิบแต่ว่าผมชอบผมจะรูดเอาหมด เนี่ยก็ชอบตัวที่ติดเด่นมากๆแต่บางทีเด่นมากก็ไม่มาก็มีแต่เราก็ กันไว้ก่อนก็คือเลขสามนะเอารูดไปเลยนะ แต่ก็ทั้งด้าน หลักหน่วยนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะเนาะ เอามาเบิ่ง เด่นชุดที่สอง เด่นชุดที่สอง ที่ลงให้นี่ ก็มีแต่เลขไม่เยอะตัวหรอกนี่ ก็มี แค่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่ มีเลขอยู่สี่ตัวอยู่อยู่ในนี้แต่ว่า ระหว่างแปดเก้าศูนย์นี่เยอะแปดเก้าศูนย์นี่เยอะนี่ นี่คือเด่นเด่นสองตัวมาตัวก็ได้เก้ากับศูนย์ ศูนย์นี้ก็ได้แปดกับเก้าถ้าเราจับชนกันก็คือ ดูตามการเดินเนี่ย เลขเก้าจะ ชนสี่สูตรเลยเลขแปดมีสามสูตรเลขศูนย์มีสามแต่ว่าศูนย์เรา อ่ะไม่มีในเลข หลักหน่วยเลยนะครับ ถ้าใครชอบก็จัด จัดไว้ที่หลักหน่วยได้เพราะว่า ส่วนมากมันจะไม่อยู่ไกลกันนะตัวเลขนะครับมันก็จะเรียงกัน อ่ะ ก็หลักหน่วยก็เดี๋ยวดูก่อน หลักหน่วยก็มีอยู่สองสูตรนี่ก็มีสองสูตร ถ้าเกิดสูตรพวกนี้ถ้าเกิดเลขศูนย์มาสูตรสองสูตรนี้จะหลุดนี่ แต่เขามีดับ ดับ แต่เลขหลักหลักหน่วยไม่ดับนะนี่ หลักหน่วยไม่ดับเพราะฉะนั้นแล้วเอาไว้ที่หลักหน่วย เอฟ ซี นี่หลักสิบเขาดับทั้งสามสูตรเลย น่าจะเอาอยู่นะเนาะน่าจะเอาอยู่ แต่ถ้าจะ จับใส่ก็จับใส่หลักหน่วย เอฟ ซี จับใส่หลักหน่วยนะ หลักสิบดับมา ก็จะ ประมาณนี้นี่ เด่นสุดผมว่า แปดกับเก้าแต่เด่นเก้ามาก แต่ก็ให้ติดแปดกับเก้าไว้ก่อนนะ หลักสิบ เดี๋ยวผมเขียนก่อน ขีดเส้น เอฟ ซี ขีดกรอบไปก่อนตีกรอบไว้นี่ หกชุด หกชุดนี้ความน่าจะเป็น เยอะเนี่ย ความน่าจะเป็น หกชุดนี้ คือ ให้ที่ติดสามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้าห้าแปดห้าเก้าเนี่ย ชุดนี้ครับเนาะ ชุดนี้เด่นมากเดี๋ยวผมจะ จับ สี่ก็ติดเลขวิ่งอยู่หกแต่หกไม่มีเลยหกอาจจะเป็นเลขเก้าก็ได้นะครับเลขเก้าก็มี ที่ติดเด่นก็คือแปดกับเก้านี่แปดกับเก้าให้เด่นมาก ใครชอบเลขเจ็ด ก็จัดไปนี่ที่ที่ติด เอาหลักสิบสาม สี่ห้านี่ครับก็สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าเจ็ดอย่างนี้ครับเลขสองไม่เด่นนะข้างบน สองไม่เด่น สองไม่เด่นก็จะเหลืออยู่แค่ เก้าชุดนี่ที่ที่พอที่จะ มีความเป็นไปได้นะครับนะครับแต่ให้ให้เด่น จับเด่นแล้วก็จะเหลืออยู่หกชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ จับ หลักร้อยให้นะครับจับหลักร้อยให้ หลักร้อยก็ชนออกมาแล้วก็หกแปดเก้าศูนย์หกแปดเก้าศูนย์ เดี๋ยวจะให้ดูหลักร้อย ว่าชนยังไงแล้วก็สูตรเก่า เดินดีมากหลักร้อย เอฟ ซี ผมเอาแนวสูตรเก่าเป็นหลักนี่ อาจจะชนหลายตัวอาจจะชนหลายตัวแต่ ผมเอาสูตรนี้เป็นหลักเพราะว่าสูตรนี้เดินเดินในสามตัวดีมากนี่ เอาสูตรนี้เป็นเกณฑ์ ภาวนานี่ครับเลขเก้ามีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่สูตรเลยเลขแปดมีหนึ่งสองสาม เลขศูนย์ก็มีสามครับเลขหก มีหนึ่งมีสองมีสามมีเก้า ตัวเดียวที่ชน ทั้งสี่สูตรเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ให้ติดแปดกับเก้าไว้ก่อนนะ เพราะว่าเน้นเน้นที่ติดสูตรนี้ เน้นสูตรนี้ เลขศูนย์ก็ไม่น่ามาครับเนาะศูนย์ ศูนย์ดับไปแล้วศูนย์ดับหลักร้อยนี่ ศูนย์ดับหลักร้อยศูนย์นี้ยังไม่หลุดเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแปดกับเก้า ตามนี้เลยอ่ะ แปดกับเก้าเดี๋ยวผมจะ ขอ เขียนก่อน ตอนนี้ผมก็จับคู่ไว้เป็นที่เรียบร้อย เอฟ ซี นี่จับสามตัวครับละ จากที่ผมตีตารางความน่าจะเป็นหกชุด นี่ครับความน่าจะเป็นหกชุดแล้วก็หลักร้อยผมเน้นให้ไปที่เลขเก้าเหมือนเดิมเหมือนงวดที่แล้วแต่ งวดที่แล้วเลขเก้าไม่มาเลขแปดมาแต่งวดนี้ อ่ะสูตรหลักร้อยสูตรสามตัวเขาได้แปดเก้าศูนย์เหมือนเดิมแต่เลขเก้าชน อ่า ชนหลายสูตรกว่าผมก็เลยเน้นไปที่เลขเก้าแต่ก็ลองแปดเอาไว้ให้นี่ครับลองแปดเอาไว้ให้ชุดข้างล่างนี้เป็น หลักร้อยที่เป็นเลขแปด ข้างบนที่เป็น อ่าหลักร้อยที่เป็นเลขเก้า เอฟ ซี เป็นชุดเด่นเอา ชุดเด่นอยู่ข้างบน ชุดเด่นอยู่ข้างบนถ้าใคร ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแค่นั้นเองครับนะไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาดูนี่ชุดเด่นอยู่ข้างบน เอฟ ซี เขียนไว้อยู่นี่ครับชุดเด่นนี่คือชุดรองรองรองก็คือ รองหลักร้อยที่เป็นเลขแปดครับนะ แต่ชอบสุดถ้า เอฟ ซี ชอบ ถามผมว่าผมชอบตัวไหนอ่ะชอบชุดไหนที่สุดในใจผมนะละ ในใจผมก็ ชอบที่ชุดที่ติด เลขเก้า เลขเก้าหลักหน่วย เอฟ ซี ที่เป็นเลขเก้าหลักหน่วยนี่ ชอบที่ชุดที่เป็นเลขเก้าหลักหน่วย ถ้าใครชอบนี่คือ คือเด่นเด่นก็คือ ชอบที่เป็นเลขเก้าหลักร้อยแล้วก็ชุดเด่นทั้งหมดนี่ในกรอบนี้นะครับแต่ชอบสุดก็คือที่ติด เลขเก้า ที่อยู่หลักหน่วยนะครับ เลขแปดก็ชอบเหมือนกันลองกันลงมาก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ชอบก็สูสีกันความชอบผมก็ไม่รู้จะตัด ยังไงดีผมตัดไม่ได้เลยวันนี้เห็นดิ ก็จะเหลือทั้งหกชุดเลยแต่ชอบสุดก็คือ ที่ติดเลขเก้าทางหลักหน่วยก็แล้วกันครับที่ชอบ อ่ะจุดไหนก็ว่ากันไปนะเนาะ ตาม นี่เลย เอฟ ซี อ่ะ ชุดที่ติดเลขเก้าก็แล้วกันอ่ะ แคปเอาครับแคปหน้าจอเลยที่ติดสามตัวงวดประจำวันที่ สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าชุดสรุปบนชุดสามตัวด้วยนี่ครับ อ่าแคปหน้าจอเรียบร้อยครับเนาะแล้วก็มาแคป ชุดนี้ เอฟ ซี อ่าชุดที่เป็น อ่าสองตัวอ่าชุดที่เป็นสองตัวเอาแคปอีกทีหนึ่งครับ เลื่อนมาให้แคปเลยนะครับงวด อ่าวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าขอให้ เอฟ ซี โชคดีทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องพ่อน้อยพาโชคนะครับ ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆทุกๆท่านนะครับ มีโชครับโชคกันอ่าในปีใหม่นี้นะครับอ่าขอให้ เอฟ ซี จง สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะครับอ่ามีโชคมีลาภในปีใหม่นี้นะครับ อ่าสำหรับคลิป นี้ก็ สวัสดีครับ